กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดคู่สู่สุคนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งไทยพี่น้องฝั่งลาวพี่น้องต่างประเทศบ่ยาวก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวยาว Channel คือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพ้อมาเจอกับบ่าวยาวมื้อนี้บ่าวยาวก็พาพี่พาน้องมาอ่าบ้านแก้งกระเบาเมืองไชยบุรีเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือบ่าวยาวก็สิเข้ามาหาสาวตุ่นเพิ่นพ่อแม่พี่น้องก็คือเพราะว่ามีอันอ่าเงินผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็เป็นเงินของอันเจ๊คิมเนาะพี่น้องเปิดร้านอาหารไทยลาวอยู่อ่าประเทศ เอส เอ เนาะอ่าแล้วก็มี <coughs> อ่าเพิ่นน่ะที่อยู่ทางฝั่งไทยเนาะเพิ่นได้บอกให้บ่ยาวมานั่นอ่าในนามชื่อเอ้ยในนามแม่พลอยเนาะในนามแม่พลอยน่ะที่อยู่ทางฝั่งไทยเนาะ <coughs> อ่าเพิ่นได้ฝากมาให้อันสาวตุ่นน่ะ พันห้าเนาะพี่น้องเป็นจำนวนเงินพันห้าอ่าบ่ยาวก็เห็นทั้งช่องบ่าวจันเนาะพี่น้องเพิ่นได้มาหาสาวตุ่นแล้วก็คืออ่าบ่าวจันเพิ่นก็ได้ซื้ออันใดอย่างมาให้เนาะเป็นพวกอ่าลังกะหลอกลังกะซีบ่พี่น้องแล้วก็พวกอ่าผ้าอ้อมเพราะว่าตอนนี้เพิ่นคลอดลูกแล้วพี่น้องอันสาวตุ่นนะเพิ่นได้ลูกน้อยเป็นที่เรียบร้อยเนาะตอนนี้เพิ่นคลอดลูกแล้วแล้วบ่าวจันเราซื้อมาอันใดอย่างบ่ยาวก็บ่ฮู้ว่าสิซื้อหยังมาให้เนาะเพราะว่าบ่าวจันซื้อมาครบเบิดแล้วพ่อแม่พี่น้องอ่าบ่ยาวก็เลยอ่าซื้อที่นอนเนาะพี่น้องซื้อที่นอนให้อันหนึงเนาะเพื่อมาให้อันอ่าคนน้อยนอนนะพี่น้องก็โอเคเนาะพี่น้องจังใดก็อ่าไปเบิ่งไปชมนำกันอยู่เรือนสาวตุ่นกันเนาะพี่น้องจังใดก็เนาะ ครับพี่น้องอ่าที่ที่นอนที่บ่าวยาวสิซื้อมาให้อันลูกสาวตุ่นเพิ่นเนาะสีอุ้มสีชมพูอองตองนี่พี่น้องลูกคนเป็นผู้หญิงนะพี่น้องนะ <coughs> อ่าอันนั้นเพิ่นคือสิงานหมอกรรมเนาะพี่น้องเพิ่นคือสิงานหมอกรรมอันอ่าลูกสาวตุ่นเพิ่น เป็นงานหมอกรรม <laughs> งานหมอกรรมแน่เนาะสบายดีโดย <laughs> ไหนๆวันนี้คือ <laughs> เรียบร้อย
โดย
อ๋อโดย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 ผู้หญิงบ่
ผู้หญิง
อืมคำสิครัวบัดนี้เนาะผู้ชายพ่อบัดนี้
โดย
<laughs> แล้วจักมื้อแล้วนี่
สี่มื้อนี้แหละ
สี่มื้อนี้ล่ะบ่นี่
โดย
โอ้โดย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 คอนเนาะบัดนี้
เออ
อ่ะซั่นเฮาซื้ออันนี้มาให้อ่ะที่นอนนี่มาให้น้อง
โดย
น้องหยังอะนะน้องชมพู่บ่
เอ็นนา
นึกว่าน้องชมพู่นะ
<laughs>
<laughs> เป็นแน่ได้ลูกสาวดีใจบ่
ดีใจ
ดีใจ <laughs> โดยโดยโดยเนี่ยคุมหมอพี่น้องแล้วก็ครัวหมอกรรมเพิ่นนั้นอยู่ข้างหลังนะเพิ่นอันหยังนะเพิ่นงานหมอกรรมไหมเนาะ
โดย
โดยเพิ่นเล่นไพ่
โอ้โดยโดยโดยในสี่มื้อนี้เนาะ
โดย
ดื้อบ่นี่ให้เก่งบ่
ให้
อืมได้อยู่ไสนี่
<laughs> ในห้องหมอ
ไปโรงหมอบ่คือกะอ๋อกลางคืนกลางเว็น
โดย ได้กลางคืน
ไปกลางคืน
โดย
อืมวันหยังนะเพิ่นน่ะ
วันเสาร์
ในวันเสาร์
โดย
อ๋อเกิดวันเสาร์
โดย
มื้อเดียวกับบ่าวยาว
โดย
<laughs> เราก็เกิดวันเสาร์คือกัน
<laughs> ว่า
ได้ได้ได้เออครับได้เอาเจ้าก็นอนอยู่ข้างล่างเลยบ่นี่
โดยนอนอยู่นี่
อ๋อบ่ได้นอนกับเทิงเลย
บ่
อยู่หม้องนี้เลยเนาะ
โดย
โดยโดยโดยบัดกินข้าวกินน้ำกับหยังซะบัดนี้อยู่กรรมว่าซี่นี่
กินกับหัวข่าปลาทู
โอ้กินได้ส่ำนี้บ่
โดย
อย่างอื่นกินบ่ได้เนาะอื
โดย
มเพิ่นให้คลำแหน่หยังแหน่อันอยู่หมอกรรมนี่
ก็เฮาคลำเองเฮานี่แหละ
อ๋อโดยโดยโดย
ยังบ่ทันกล้ากินหยัง
กินเบิดจักหม้อแล้วน้ำมันนี่
สามแหละ
สามหม้อแล้ว
โดย
ป๊าดโตเพื่อสิคนน้อยเพิ่นบ่คอนบ่ซะ
อือ
อืมนอนคักอยู่เดะล่ะ
โดย
<laughs> กินนมแม่บ่คือกินนมหยังตอนนี้
กินนมอันนี้แน่นมแม่บ่ออกก็เลยกินนมอันนี้
อ๋อเอานั่นออกก่อนเนาะ
โดย
โดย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 คอนบาดนี่พี่น้องเอ้ยอ่าดะ <coughs> คอนคอนคอนเพื่อสิได้ออกจากอันหมอกรรมนี่ก็ป๊าปากโพงเบิดเด้อนี่เนาะ
โดย
อืมนี่อ่ากินเบิดสามหม้อแล้วมื้อนี้ ได้สำบายอยู่บ่
อ่าก็สำบายอยู่
สำบายอยู่บ่ได้ยากเนาะ
โดย บ่ได้ยากปานใดบ่ได้ฮอดโรงหมอใหญ่
อ๋อ โดยโดยโดย บัดนี้แล้วอันผัวนี่ก็บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกแล้วบัดนี้เนาะช่วงนี้
บ่
หยุดแม่นบ่
ออกกรรมพู้นแหละเพิ่นสิได้ไป
อื ม
ขอลาเพิ่นเด้
โดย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  อ่าเมื่อเมื่อวานนี้บ่ที่บ่จันมาคือบ่ได
โดยวานนี้
เมื่อวานนี้บ่
โดย
เพิ่นเอาหยังมาให้วาน
ข้าวแล้วก็ หมี่นมแล้วก็นี่แหละพวก
อื
ปลากระป๋อง
ม
แล้วก็สังกะสีนี่
โอ้แม่นสังกะสีเนาะ
โดย
มุงหลังคาบ่บัดนี้
โดย
อืมดีดีดี ได้แล้วเด้บัดนี้ <laughs> ได้สังกะสีแล้วบัดนี้
โดย โดย
ได้สังกะสีมุงเรือนแล้วเนาะ
โดย
นอนตะหม่อมอยู่
นอน ตอนสองมื้อน่ะไห้เบิดมื้อเบิดคืนบ่ได้กินนม
อ๋อผมเพิ่นหลายแท้
หลาย
ผมรกเนาะพู้นน่ะ
อือ
อ๋อ ผมดำแต่น้อยเลยเนาะ
โดย
เด็กผู้หญิง มักอยู่บ่นี่น้องชมพู่
<laughs>
<laughs> ชื่อหยังนะชื่อหยังนะ
ชื่อวีนา
มีนาติเพิ่นชื่อมีนาบ่ยาวสิตั้งให้น้องชื่อน้องชมพู่พี่น้อง
โดย
<laughs>
<laughs>
เออ เราซื้อที่นอนมาให้เราบ่รู้ว่าสิซื้อหยัง
โดย
เพราะว่าอันทางบ่จันเพิ่นก็ซื้อมาให้เบิดแล้วอิหยังก็
โดย
อืมผ่อนเนาะ
โดย
กลางค่ำกลางคืนก็ครัวกันอยู่นี่เนาะครอบครัวนี่ก็
โดย ครัวอยู่นี่แหละ
อ๋อ นอนรุมเลยเนาะบ่ได้นอนเทิงเลย
อืม จนออกกรรมพู้นแหละจั่ง
อืมโดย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  แต่กี้นั่น อ่าอยากได้ผู้หญิงหรืออยากได้ผู้ชายอะความคิดน่ะ
ได้ผู้หญิง
ผู้หญิงเนาะสมใจแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
อืม
<laughs> สมใจอยากได้แล้วบัดนี้ดีใจแล้วบัดนี้เพิ่นได้อันสมใจเพิ่นแล้วบัดนี้เนาะ
อืม
และผู้อันที่ไปอยู่นำแม่นั้นไผนะผู้หญิงบ่คือผู้ชายนะ
ผู้หญิง
นั่นก็ผู้หญิงคือกัน
โดย
อ๋อหญิงเบิดเนาะ
โดย
อ๋อ โดย คอน อยู่กันสองคนนี่บ่ยามคืนมานี่มีไผได้เฝ้า
อยู่สองคนแล้วก็ ปู่กับย่ามาเบิ่งยามยามกลางคืนนะตอนดึก
อ๋ออันเพิ่นงานอันเล่นไพ่ได้ซิ
อันนี้ภายนี้บางเทื่อก็สอดแจ้ง
อ๋อ
บางเทื่อมันก็มาอยู่กลางเว็น
เพิ่นเพิ่นงานจักมื้อนะอันนี้นะ
นั่นแหละมันแต่เราออกกรรมพู้นแหละ
อันเล่นนะ
โดย
อ๋อ พอแรงแหล้วเนาะบ่มีเงินเล่น
<laughs>
เพิ่นสิได้ออกกรรมอยู่จักมื้อซะอยู่กรรมนี่
สิอยู่เจ็ดมื้อ
เจ็ดมื้อบ่
โดย
อ๋อหาสิได้สี่บ่
โดย
อ๋อบ่เฮิงจ้ะเนาะ
โดย
โดยโดยโดย หาสิได้สี่มื้อบ่เฮิงปานใด แต่ก็อยู่บ่เฮิงปานใดเนาะ
โดย
อืมโดยโดยโดยอ้ายเรากินข้าวบ่ใส่ข้าวมื้อนี้ กินข้าวกินน้ำแล้วจ้ะนะ
กินแล้ว
กินข้าวกับหยังจ้ะมื้อนี้
กินกับปลากระป๋องไอ้จันมา
โอ้
มีหยังกิน
โดยโดย อืมสิไปหาหยังซะมาให้ลูกเมียกินบัดนี้แต่ละมื้อบัดนี้
<laughs>
มีแต่ ชื่อเอาแนวกินได้
อืมก็สิไปหาหยังเนาะ
ที่ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นช่วยเหลือมา
โอ้โดยโดยโดย ถ้าไปหานี่ก็คือว่ามันหาบ่ทันเนาะแนวคนสิกินน่ะ
โดยไม่ใช่หา
เพราะว่าอ่าคนอยู่ในกรรมกินหยังก็บ่ได้
โดย
แม้แต่พิษ ย้านพิษย้านหยังเพิ่นนี่แหละ <coughs> จะทับน้องบ่นี่ <coughs> ที่นอน
บอกมีเห็น
เพราะว่าผ้าอ้อมผ้าหยังก็อ่าบ่จันเราก็ซื้อมาให้เรียบร้อยแม่นบ่
โดย
อ่า ก็เลยบ่ได้ซื้อ
ผ้าอ้อมแล้วก็ เพิ่นซื้อผ้าอ้อมแหน่แล้วก็ มีนี่มีหมวกนี่เด้
โอ้หมวกก็แม่นบ่
โดย
อ๋อ
หมวกถุงมือ
ซื้อเป็นเลยเนาะพี่น้องบ่จันเพิ่นก็ได้เออ
<laughs>
คือว่าแหล้วเพิ่นก็พ่อลูกอ่อนเนาะ
โดย
เพิ่นก็พ่อลูกอ่อนด้วยกันเพิ่นก็รู้จักคือกันเนาะ
โดย เพิ่นเลยซื้อมาให้
อ๋อ
วาน
โดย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  ถ้าแบบว่า บ่มีอั่นผู้ใหญ่เพิ่นมาช่วยเหลือนี่คิดสิจั่งใดสภาพ
บ่มีเงินได้ลูกเลย หาบ่ทัน
อืม
แต่นี่ผัวยังหาบ่ทันซื้อข้าวนำเอาไปผัวไปหาบัดเอาเงินเบิกมาซื้อข้าว
โอ
ก่อนแล้ว
้
มันเลยหาบ่ทันเพิ่นก็ช่วยได้แต่แสนเดียว
โดยโดยโดย
เงินได้ลูกอันเพิ่นให้ได้แต่แสนเดียวเพิ่นบ่มีเงินคือกันผู้ เจ้าของเฮ็ดเรือนน่ะก็
อ๋อถ้าว่าบ่มีอันน่ะ ทางช่อง YouTube อ่าซุมเรามานี่
บ่มีเลย
ลำบากเลยเนาะ
ลำบากเลย บ่มีบ่อนหา
อ๋อ
จักสิไปยืมนำไผ
<coughs> โดยโดยโดย
เพิ่นน่ะพาไปคลอด รถเพิ่น
หึ
พาไปโรงหมอก็รถเพิ่น
รถไผ
รถอัน
รถ
หัวหน้าเพิ่
หัวหน้า
โอ
นผู้นี้นะ
เฮ็ด้งานนำ
แต่จักโมงกันพากันไป
สิบเอ็ดโมงกลางคืน
อ๋อ
ไป
โดยโดยโดย ไผอยู่บ่ยากปานใดเนาะ
โดย
อืมไผบ่บ่ยาก เราก็เข้ามาอยู่มื้อนั้นเราบ่พ้อเราก็เลยเมือ <coughs> เมือก่อนมื้อนั้น
บ่
แม่นเราเข้ามาแล้วบ่พ้อจักเจ้าไปไส
ไปตัดอ้อย
ไปตัดอ้อยบ่
โดย
เราว่าอยู่ท้องปุ้งลุงไปตัดอ้อยอยู่บ่วะ
<laughs> ไปตัดอ้อยบ่มีเงินเลยไปตัดอ้อย
ก็เลย เราก็เลยคิดว่าคือสิบ่แตกง่ายดอกเราก็เลยอะ
<laughs>
บัด เห็นในช่องบ่จันทร์ลงบัดเอ้าคลอดลูกแล้วเพิ่นว่า เอาเข้ามาแล้วมื้อนั้นเทื่อหนึ่งเราก็เลยบ่ได้เข้ามาอีก
บ่ เราไปตัดอ้อย
อื
น้องไปตัดอ้อยอยู่ในนี่เด้
ม อ๋อใกล้ๆนี่บ่
โดยไปกับผัว ผัวพักงานแล้วก็ผัวไปตัดแล้วก็ไปกับผัว
อ๋อ ไร่เท่าไรซะมื้อนั้นน่ะ
ได้อ้อยสองร้อยปลาย
เงินน่ะนะ
เงินสี่สิบพัน
เบิดมื้อบ่
โดย
อ๋อโดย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 ไคดอกผัวก็เอาการเอางานอยู่ดอก
โดย
<laughs>
เพิ่นเพิ่นพักเวียกแล้วเพิ่นก็ไปตัดอ้อย พอได้เงินใช้
อ๋อ
คันมื้อใดเพิ่นไปเวียกแล้วเพิ่นบ่ได้ไป คันมื้อนี้ช่วงนี้เพิ่นขาดเวียกหลายแล้วเพิ่นบ่ได้เงินแล้ว
โดยโดยโดย
มีเงินซื้อ คันสิให้กินนมอันนี้บ่ย้านบ่ได้ให้กินแล้วบ่มีน้ำนม
อืม
น้องบ่มีน้ำนมน้องก็เลยซื้อนมอันนี้มาให้กิน
โดยโดย
คันผัวบ่ได้หาก็บ่มีเงินซื้อ
โดยหาบ่ทันเนาะ
โดย จักอันใดจับหันวิทย์นี่
อืมแม่นอยู่แม่นอยู่คอนโอ้คอนแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
อืม
อ้าวเข้ามาหาเอื้อยมื้อนี้อั่นน้องหรือเอื้อยเนาะลืมแล้วอ่าซื้อที่นอนมาให้อันหนึ่งเด้อ
โดย
แล้วก็เราสิเอาเงินมามอบให้พร้อมนั่นแหละมื้อนี้นะอะได้เงินหกแสนห้าสิบเนาะ
โดย
โดยโดยอ่าแล้วเราสิบอกว่าชื่อเพิ่นนะอ่าเพิ่นฝากมาให้นั่นเป็นในนามแม่อ่าน้องพลอยเนาะ
โดย
แล้วก็เจ๊คิมที่เพิ่นอยู่ทางต่างประเทศพู้นล่ะ
โดย
บัดนี้อั่นความรู้สึกเจ้าเป็นจั่งใดแหน่ที่ได้รับเงินก้อนนี้น่ะ
ดีใจ
ดีใจเนาะ
ที่ได้ อั่น มีผู้ใหญ่ใจดีฝากเงินมา
โดยโดย
ให้น้องได้ไปโรงหมอไปคลอดลูก แล้วก็มีเงินซื้อนมให้ลูก
โดยโดยโดย
แล้วก็มีเงินซื้อแพมเพาะแพมเพิร์สให้ลูก
โดยโดยก็โอเคก็มีแต่อั่นฝากขอบมุกขอบใจอวยพรให้เพิ่นแหน่เนาะเพิ่น
โดย
อ่าเว้าส่ำนี้แหละเพิ่นสินั่งเบิ่งอยู่ดอกบ่แล้วเนาะ
ลูกขอขอบมกขอบใจ ที่ อั่น ผู้ใหญ่ใจดีมอบเงินให้น้อง ให้เนาะให้ขอให้สุขภาพแข็งแรง
โดยโดย
ขอให้ร่ำให้รวย ขอให้มีเงินเข้มแข็ง ขอให้มีเงินมีคำที่ไหลมาเทมาที่มาช่วยน้อง ขอให้กลับคืนไปหาเพิ่นหลายกว่าที่เพิ่นมาช่วยน้อง
โดยโดย
ขอให้
สาธุ
อยู่ดีมีแรง
สาธุสาธุโอเคจั่งใดมื้อนี้แล้วเราก็สิได้ขอตัวกลับเนาะ
โดย
สิได้เมือแล้วบัดนี้เราก็สิได้ไปอั่นต่อหม้องอื่นแล้วล่ะเนาะ
โดย
สิได้พาเมือแล้วบัดนี้ก็ขอให้โชคดีเด้อ
โดย
ให้เลี้ยงง่ายกินง่ายอยู่ง่ายน้องก็ได้
โดย
ใหญ่ไวไวเดี๋ยวมื้อหน้ามื้อหลังสิมาเยี่ยมใหม่
โดย
โดยโดยโดยโอเคขอตัวกลับแล้วเด้อสบายดีเด้อบัดนี้เด้อโดยโดยสบายดี โอเคได้อ้ายกลับก่อนเด้อจังใดก็บัดนี้โอเคกลับแล้วบัดนี้โดยกลับแล้ว
โชคดีเดินทางปลอดภัย
ความหมอกรรมดีๆเด้อโดยโดยโดยเบิ่งลูกดูเมียดีๆบัดนี้ <laughs> อ้าวพี่ก็มีหมอเนาะ
โดยหม้อน้ำอาบ
อ๋อ อ๋อ ได้ได้ได้ คอนพี่น้องเลย แล้วก็หมอกรรมลูกเนาะพี่น้อง ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะอันบ่ยาวก็อัน ได้มอบเงินให้อ่าสาวตุนเป็นที่เรียบร้อยนะตอนพี่น้องนี้พี่น้องก็ เพิ่นก็ได้ลูกสาวพี่น้องลูกสาว หาสิได้สี่มื้อเนาะก็ถือว่าไล่บ่ยากพี่น้องคลอด สะดวกสบายอยู่เพิ่นว่า ก็ดีใจนำเพิ่นเนาะที่มีผู้ใหญ่ใจดียื่นมือเข้ามาช่วยหลายๆช่อง <coughs> ก็ถือว่าเป็นดวงของเพิ่นบุญของเพิ่นเนาะที่มีผู้ใหญ่อุ้มชูเนาะพี่น้อง ก็ดีใจนำเพิ่นหลายเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็มีทางบ่จันเพิ่นเข้ามาหาก็ ซื้อหลายอันหลายอย่างเนาะพี่น้องบ่ยาวก็บ่ฮู้ว่าสิซื้อหยังบ่จันเพิ่นซื้อเบิดแล้ว <laughs> บ่จันเพิ่นซื้อมาเบิดแล้วบ่ยาวก็ได้ซื้อที่นอนเนาะ <coughs> ให้อันน้องเพิ่น ก็อ่าเงินก็เป็นเงินของเจ๊ครีมเนาะพี่น้องอยู่ทางอันประเทศดีๆพุ่นเนาะ อ่าอยู่ต่างประเทศพุ่นแหละพี่น้อง ก็เพิ่นได้ให้บ่ยาวเข้ามามอบให้สาวตุนน่ะเป็นจำนวนเงินห้าแสนเนาะพี่น้องแล้วก็ มีเงินของผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทยเนาะ อ่าชื่อเพิ่นน่ะสิแม่น แม่พลอยเนาะพี่น้องอ่าเพิ่นฝากมาให้บ่ยาว มาให้น้องตุนนี่ก็เป็นจำนวนเงินพันห้าเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ยาวก็ขอขอบคุญขอบคุณเพิ่นทั้งสองท่านขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงขอให้อายุมั่นขวัญยืนคิดสิ่งใดก็สมดังปรารถนานอนหลับก็ขอให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้เจ้าได้เงินแสนเด้อเจ้าให้มาเท่าใดกลับไปหาเจ้าสิบพันสิบเท่าร้อยเท่าพันเท่าเนาะ อ่ามื้อนี้บ่ยาวก็ มากับบ่จันแหละพี่น้องเนาะนี่นั่งอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง <laughs> มานำกันพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็
แม่นนั่งนำกัน
โดยก็อากาศก็ไคแน่อยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ
อากาศดีพี่น้องมื้อนี้บ่ร้อนบ่หนาวเนาะมื้อนี้เนาะ
<laughs> เจ้าแม่นแหละ
ถือว่าคักอยู่มื้อนี้
โดย
เมื่อวานนี่หนาวขนาดเมื่อวานนี้พี่น้องเอ้ย
เมื่อคืนนี้ก็บ่าวจันก็เซ็ตน้ำไว้มื้อหนึงพี่น้องเอ้ยบ่ได้อาบเมื่อคืนนี้ <laughs> เว้าความจริงเลยนี่เนาะ
สามชั้น <laughs> วันจันทร์ วันจันทร์มื้อหนึ่งเนาะวันยาวสอง
โอ้
เอาไว้พี่น้อง
เจ้าโอเคพี่น้องเนาะ
หนาวแฮง โอเคพี่น้องอ่าสำหรับคลิปนี้บ่ยาวกับบ่จันทร์ก็สิได้อำลาพาจากไปเนาะ
โดย
ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องดูแลเจ้าของนำเนาะ
โดย
อยู่ดีมีแฮงเบิดคู่สุคนร่ำรวยร่ำรวยทุกคนเด้อสำหรับคลิปนี้บ่ยาวกับบ่จันทร์ก็สิได้อำลาพาจากขอตัวไปแล้วเจอกันโอกาสหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดี
โดย สบายดีพ่อแม่พี่น้อง